I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We come.
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูมาร์กี้กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยตัวเรานะคะ ตัวเราก็คือตัวเราเนี่ยค่ะอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของตัวเรานะคะ แล้ววันนี้ก่อนอื่นเราจะไปฟังเพลงนี่ของฉันกันนะคะ แล้วอย่าลืมฟังแล้วเด็กๆก็ต้องแสดงท่าทางตามเพลงด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย
นี่คือหัวของฉัน มีผมและใบหน้า มีหู มีตา คิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มนวลผ่องเชิดชัน นี่จมูกของฉันคมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอต่อมาคือไหล่ ถัดลงไป คือแขนทั้งสอง นี่ลำตัวเอวสะโพกเป็นรองและนี่ขา ทั้งสอง ของฉันเอ่ย นี่คือหัวของฉันมีผมและใบหน้า มีหู มีตาคิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มนวลผ่องเชิดชัน นี่จมูกของฉันคมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอต่อมาคือไหล่ ถัดลงไป คือแขนทั้งสอง มีลำตัวเอวสะโพกเป็นรองและมีขา ทั้งสอง ของฉันเอ่ย นี่คือหัวของฉัน มีผมและใบหน้า มีหู มีตา คิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มนวลผ่องเชิดชัน นี่จมูกของฉันคมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอ ต่อมาคือไหล่ ถัดลงไป คือแขนทั้งสอง มีลำตัวเอวสะโพกเป็นร่องและมีขา ทั้งสอง ของฉันเอ่ย นี่คือหัวของฉัน มีผมและใบหน้า มีหู มีตา คิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มนวลผ่องเชิดชัน นี่จมูกของฉันคมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอ ต่อมาคือไหล่ ถัดลงไป คือแขนทั้งสอง นี่ลำตัวเอวสะโพกเป็นรองและนี่ขาทั้งสอง ของฉันเอ่ย
อ่าเด็กๆ ฟังเพลงกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของเรามีอะไรกันบ้างและเดี๋ยวคุณครูจะมีนิทานให้เด็กๆไปเรียนรู้ว่า หน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราทำอะไรได้บ้าง ผมมีไว้ทำอะไร มือมีไว้ทำอะไร ขามีไว้ทำอะไร ลิ้นปากมีไว้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเด็ก ๆ ไปฟังกันเลยนะคะว่า แต่ส่วนต่างๆของร่างกายเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างค่ะ
น้องรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆอยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า หน้าที่ของอวัยวะส่วนต่างๆของเรา มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป มือไว้หยิบจับของ ปากไว้กินอาหาร ฟันไว้เคี้ยวอาหาร หูเราใช้ทำอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เราใช้หูไว้ฟัง ดังนั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำความสะอาดส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วหมั่นดูแลรักษาอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเราให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะสำหรับการบ้านวันนี้ให้เด็กๆไปทำใบงาน หน่วยตัวเราใบงานใบที่หนึ่งนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ